ไปดูคุณอนุทินกันหน่อยนะคะ ออกมาเปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวค่ะ ว่าผู้นำทางมาเลเซียนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ได้มีการต่อสายเชิญคุณอนุทินนั้นไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่มาเลเซีย หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมบอกปัดว่าไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชา ต้องรอขั้นตอนในการที่เข้ารับตำแหน่งเป็นทางการ แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงการพูดคุยทางโทรศัพท์กับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
รับตำแหน่งเรียบร้อย
โดยบอกว่านายอันวาได้โทรมาหาตนนะคะบอกหากเข้ารับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการแล้ว ก็หวังว่าจะได้พบกันโดยเร็วที่สุด ซึ่งเป็นการเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ซึ่งตนเองก็พร้อมที่จะเดินทางไปอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานนะคะ ยืนยันว่ายังไม่สามารถพูดได้ เพราะว่ายังไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ขณะนี้ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่ ตนจะรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการได้ก็ต่อเมื่อเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของนโยบายแล้วก็ข้อสั่งการ ต้องรอให้มีการแถลงนโยบายต่อสภาเรียบร้อยซะก่อนค่ะ ซึ่งยังมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนกรณีที่นายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โทรศัพท์หานายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ได้ให้เข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานั้น ตรงนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงอธิปไตยของไทยได้ขอให้มั่นใจค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไม่มีใครแทรกแซง รัฐบาลไทยได้ เช่นเดียวกับไม่มีใครแทรกแซงอธิปไตยของประเทศไทยได้ เรื่องการพูดคุยเราเราสามารถพูดคุยได้ คนรู้จักกันทั้งนั้น แต่ว่าเมื่อ มาถึงจุดที่เราจะต้องรักษาประโยชน์นะครับก็ขอให้มั่นใจว่าตัวผมเองเมื่อเข้าไปรับตำแหน่งแล้วนะครับก็จะต้องยึด ประโยชน์นะครับศักดิ์ศรีอธิปไตยเกียรติภูมิของ ประเทศไทยเป็น เป็น เป้าหมายหลักอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของ คนไทยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีใครเคลียร์ได้หรอกครับ
ก็ย้ำนะคะว่าไม่มีใครเคลียร์ได้
อืม
ส่วนการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณอนุทินบอกว่าได้รับแจ้งจากว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วค่ะ แต่หากไม่ทันแถลงนโยบายต่อสภา ก็มีความจำเป็นที่ต้องไปร่วมการประชุมในฐานะตัวแทนของประเทศไทย แต่ต้องไปดูว่าหากยังไม่ได้แถลงนโยบาย จะไปร่วมประชุมได้หรือไม่ แล้วก็กรอบสามารถพูดได้แค่ไหนค่ะ ซึ่งถ้าเกิดไทยเนี่ยไม่ไปร่วมประชุมในช่วงที่มีการเกิดการพิพาทระหว่างประเทศกัมพูชานั้น ในขณะที่ประเทศกัมพูชาเขียนจดหมายถึงผู้นำสหรัฐว่าเราละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิง เราเองก็จำเป็นที่จะต้องไปชี้แจงด้วย เมื่อถามว่ามีโอกาสที่จะไปเองใช่หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่ามีแนวโน้ม แต่ว่าต้องตรวจสอบให้ดีว่าหากไปแล้วเนี่ยต้องเป็นไปในฐานะตัวแทนของประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์ แต่หากไปแล้วยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ นั่นเป็นประเด็นที่ตนมีเงื่อนไขของตนเหมือนกัน ซึ่งไปเนี่ยต้องมีอาวุธในการเจรจาความเมืองด้วย คุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะ ในขณะที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในฮุนมาเนตเมื่อคืนนี้ค่ะ โพสต์ภาพใน Facebook ตัวเองนี่ค่ะ
อืม
เป็นภาพขณะที่นายฮุนมาเนตพบกับครอบครัวของ สิบแปด เฉลยศึกที่ถูกไทยควบคุมตัวเอาไว้ โดยยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งครอบครัว และระบุอีกด้วยว่าชีวิตของคุณสุขภาพเสรีภาพจะอยู่ในความคิดของรัฐบาลอยู่เสมอ โอ้โห เขาก็เคลื่อนไหวตลอดเลยนะคะ
ครับ